คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตะกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
ไม่กล้าใครเห็นตัวนี้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งกระตาครับพี่น้อง งาน สานมือครับงานสานมือจากกลุ่มสตรีแม่บ้าน ของเฮานี่แหละครับ ผู้ใดสนใจ ไล่ใด กระตาแบบใด ก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับเดี๋ยวผมที่ตอบรายละเอียดให้เนาะใบน้อยนะครับใบน้อยฮะเป็นรูปไล่นะครับไล่งามๆนี่ทีเนาะ ใบละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วตามไล่เด้อไล่มันยากมันง่ายเด้อพี่น้องมันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆปานใดเด้ <laughs> มันบ่แม่นว่าสานแล้วก็สิใส่ได้แล้วมันต้องมาอ่าถักไล่ถักหยังนี้เนาะพี่น้องเนาะ มึงครับ อ่าใบนี้น่ะร้อยห้าสิบครับเบิ่งไล่นะครับยากเป็นตายากบ่พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อใบนี้สานสามมือมันได้จังสีแล้วนี่พี่น้อง นะครับ เห็นบ่ครับอันไล่ลงมาก็งามครับใบน้อยก็จะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแต่แล้วแต่ไล่เนาะอันหันไล่ง่ายก็ขายถือครับไล่ยากก็แพงมาแน่ผู้ใดต้องการไล่ไปเลยก็จัง อ่าคอมเมนต์บอกผมเด้อพี่น้องนะครับ ยายเรากำลังสานอยู่นะครับ มีร้านหน่อยนั่งเฝ้าพ่อผมนู่นนะ รับตาพี่ๆอยู่นะ
เออเบิ่งหน้าเด้อ
<laughs> นะครับอ่าเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นะครับ อันนี้คือเริ่มเริ่มขึ้นไล่นะครับเริ่มขึ้นไล่ซื่อๆท่านในแล้วนะครับเริ่มขึ้นซื่อๆ เป็นงานอดิเรกครับอาชีพเสริมครับสร้างรายได้ให้ครอบครัวครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาครับทักมา นี่ครับ
สองพี่น้องบ่
อันนี้แม่บ้านกำลัง ทักไล่ไล่งานด้วยครับพี่น้องเคยไล่อย่างนี้เหรอ มีซื้อบ่
โอ้ยบ่
บ่มีซื้อพี่น้อง
บ่รู้จักซื้อคือกัน
<laughs> แล้วแต่คิดได้ครับไล่เราคิดได้เนาะอ่าผู้ใดสนใจอย่าลืมนะครับเป็นกลุ่ม เฮ็ด ของเจ้าของเองนี่แหละครับพี่น้องบ่แม่นว่ากลุ่มสาหกิจชุมชนอย่างต่างๆนี่แต่เป็นกลุ่มของเจ้าของเองนะครับของครอบครัวภายในครอบครัว นี่ครับอุปกรณ์การสานนะครับ จะซื้อมาประมาณนี้แหละอ่าผู้ใดสนใจอย่าลืมนะครับทักมานะครับใส่คอมเมนต์ เดี๋ยวผมสิตอบให้ เดี๋ยวนี่สิเบอร์โทรไว้ให้ให้นำก็ได้จังโทรมาถามมาเด้อ
เอาไปใส่บุญให้แม่ละผลหน่อยยำย่าง
โอ้นะครับ เอเล่เลยพี่น้องหมดนะบ่มามัดบนทำมามัดแขนมัดขาเด้อเรามาสานนะพี่น้องนะ โอเคครับ ตามนี้แหละครับเด้อผู้ใดสนใจอย่าลืมทักมา สอบถามมา สีรับไปขายกันมาบอกอีกราคาหนึ่งสร้างหน่อยสร้างหลายจังว่ากันบ่ได้ยากเพราะเม็ดครับ โอเคครับผม วันนี้ก็นำเสนอข้อมูลดีๆทางการ อ่าหารายได้ ระหว่างการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่ของน้องเนาะ อย่าลืมนะครับ มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดถึกใจให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจในช่องคลิปต่อไป ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าเฮาสิหาหยังมาให้พี่น้องเบิ่งจังว่ากันไหม ขอบคุณครับ